ไปด้วยกัน
เออก็คือ
แต่ แต่มีคนสายรายงานว่าพี่แอฟเขาไม่โสดแล้วนี่
เออหรือเปล่า
เอ้ยหรือเปล่า
เนี่ย นี่ขนาดคุณยุ่งๆแล้วนะ
ครับก็ก็คุณแอฟว่าไงผมก็ว่างั้นนะ
คุยกันทุกวันเหรอ
ไม่ไม่ได้ทุกวันขนาดนั้นผมก็
แดงเนาะ
อะไรนะพี่
หน้าแดงๆนะ
อ๋อไม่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 ปกติครับก็ยังแดดร้อนอะไรอย่างเงี้ยมันก็ยังโดนแดดอยู่พี่ <laughs> แอฟว่าไงผมก็ว่างั้นนะครับ
สวัสดีค่ะ ทักทายเพื่อนๆทุกคนอีกครั้งนะคะ นี่วันนี้มาในลุคแบบว่า โคฟทั้งปรางทองแล้วก็เหมือนแพรในรายการสามแซบนะคะ ใส่เสื้อสีดำแบบแบบมีแอฟทักษอร ใส่กระโปรง แบบเหมือนแพรแต่จริงๆแล้วกระโปรงตัวนี้ถ้าเพื่อนๆที่ติดตามแอดมาตั้งนานจะรู้ว่า แอดซื้อตามหมอมีแอฟทักษอรนะคะ ตอนที่ งานปิดกล้องปาร์ตี้ปิดกล้องนะคะ ขอเกิดใหม่ใกล้ๆเธอหมอมีแอฟทักษอรก็ใส่กระโปรงตัวนี้ แอดก็เลยซื้อตามนะคะทุกคน <laughs> มีความสุขมากที่ได้โคฟการแต่งตัวตามหมอมีแอฟทักษอรนะคะ เป็นยังไงกันบ้างเมื่อวานโหนกระแสนะคะ คุณครูใหญ่หนุ่มกรรชัย ทำเอาพวกเราฟินจิ้น โอ้โห ทุกคน นอกจากจะมีคำเขาเรียกอะไรแบบเด็ดๆแล้วใช่ไหมว่า นับปรางว่าดี พวกเราก็ว่าดีตาม ตอนนี้กลายเป็น แอฟว่ายังไงผมก็ว่าอย่างนั้นนะครับ ยังไม่เตรียมกัน โอ้โห เรือจิ้นพ่อส้มแม่ส้มออกตัวแรงมาก คอมเมนต์ในช่องของแอดนี่โอ้โห หลายคนก็บอกเลยว่าแบบ ตอนนี้ไม่ได้ออกเรือแล้วนะ เพราะว่าคุณครูคุณครูหนุ่มกรรชัยเนี่ย เอาเขาเรียกอะไร เอาเจ็ตนะคะ เอาเครื่องบินเจ็ตมารับพวกเราแล้วค่ะ <laughs> โอ้โห น่ารักจริงๆนะคะ ดูไปยิ้มไปเขินไปเมื่อวานเนี่ยแอดรีบ เพราะว่าจะต้องไปเก็บเชอรี่ที่สวน ก็เลยไม่ได้ขยี้ไม่ได้อะไรมากวันนี้ก็เลยอยากจะนั่ง นั่งคุยกันนั่งขยี้คู่นี้กันอีกทีนะคะมานั่งดูว่า พ่อส้มเนี่ยเขาเขินขนาดไหน หืมเพจใหญ่เพจเล็กนักข่าวช่องใหญ่ช่องเล็กทุกคน ขยี้ข่าวนี้กันหมดเลยนะคะ ซึ่งในช่องของแอดในคอมเมนต์ก็ ไปในทางเดียวกันนะ แต่ก็มีอีกหนึ่งคอมเมนต์นะ ที่เขาบอกว่า ผู้หญิงส่วนใหญ่ไม่มีใครเชียร์แอฟทักษอรกับกับคุณทิมพิธาเลย เป็นเสียงส่วนน้อยนะคะ เพราะว่าเขาบอกว่าเสียงส่วนใหญ่เนี่ย เชียร์คุณทิมพิธากับอดีตภรรยามากกว่า โอเคค่ะ ทุกคนไม่ว่าจะเป็นเสียงส่วนน้อยหรือเสียงส่วนใหญ่ จะยังไงก็แล้วแต่สิ่งที่รู้ก็คือ ครูใหญ่ กรรชัย เชียร์สุดๆ แล้วก็อีกหนึ่งคนก็ พี่ยุทธสรยุทธนี่ก็ทั้งแซวทั้งเชียร์ก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะว่าเสียงส่วนใหญ่หรือเสียงส่วนน้อย ที่เขาเชียร์คู่นี้ ชาวกกตแบบแอดกกตของเราก็คือกู้กระต่าย <laughs> กู้กระต่ายเนี่ย บอกไว้เลยว่า ปล่อยนะคะอนุมัติค่ะ อนุมัติให้เลยคู่นี้ถ้าจะสิ้นสุดทางเพื่อน หัวหน้าพรรคความแร้แพ้ความรัก จะทำ เอ็ม โอ ยู จับมือ แลกเปลี่ยนหัวใจกันกับหัวหน้าพรรค ที่จะร้อมพร้อมที่จะรัก กกตกูกระต่าย <laughs> อนุมัติค่ะ <laughs> โอเคทุกคนไปนั่งเมาท์มอยกันต่อดีกว่าว่าแบบ พ่อส้มของพวกเราเนี่ย อืม ไปจับผิดพ่อส้มกันดีกว่า มีพิรุธขนาดไหนนะคะทุกคน ทุกคนก่อนที่จะอัปเดตผลงานของมามิแอฟทักษอรนะคะ ความเคลื่อนไหวแล้วก็มานั่งจับพิรุธ ของเอ่อพ่อส้มกันนะคะ เอาแบบแค่หอมปากหอมคอพอสนุก แอดขออวดก่อน ทุกคน นี่คือเชอรี่ที่เมื่อวานแอดไปเก็บมาที่ต้นเลยนะคะ ไปเก็บมาที่สวนของพี่คนไทยในสวิตเซอร์แลนด์นี่แหละ ไปเก็บเองสดๆ ดู ลูกใหญ่มาก แล้วก็หวานกรอบมากทุกคน ผลงาน เก็บเองนะคะ <laughs> แต่ไม่ได้ปลูกเอง โอเคค่ะทุกคน หลังจากที่เมื่อวานนะคะ พ่อหนุ่มก็สัมภาษณ์พ่อส้มไปแล้ว ก็มาต่อที่รายการสามแซบก็คือมาอัดรายการสามแซบนะคะ ทาง Polyplus ก็มีการจัดเซอร์ไพรส์วันเกิดพี่หนุ่มกรรชัยนะคะ ครูใหญ่ของพวกเรานั่นเอง ซึ่งแอดมินของ Polyplus ก็แคปชั่นไว้ว่า สุขสันต์วันเกิดพ่อหนุ่มล่วงหน้าค่ะ พาน้องน้ำผึ้งน้ำหวานน้ำตาลสดมาถือเค้ก ลืมแม่ๆเลย ขอให้พ่อปังปัง ชงเข้มเข้มตลอดไป รักพ่อค่ะ นี่ไงคะทุกคน ชงให้เข้มเลยนะคะพ่อหนุ่ม โดยเฉพาะเรื่องของหัวใจของหมามีแอฟทักษอรน่ะ ถ้าพ่อหนุ่มเห็นว่าหนุ่มคนไหน ใช่เลย ชงให้เข้มเลยนะคะ <laughs> ทุกคนคะอาจจะต้องทำความเข้าใจกันอีกครั้งนะคะว่าช่องนี้ช่อง Janitsata Channel เป็นช่องแฟนคลับ เอฟ ซี ของมามิแอฟทักษอรนะคะทำคลิป support งานของมามิทุกงานเพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้นช่องนี้จึงไม่ใช่ช่องข่าวดาราทั่วไป เพราะฉะนั้นคลิปทุกคลิปที่แอดมินทำก็จะต้องอวยคุณทักษอรเขานะคะ เพราะแอดเนี่ยเป็นติ่งของเขา เพราะฉะนั้นคนที่เข้ามาดูคลิปแล้วคุณไม่ชอบ คุณก็ต้องไปดูคลิปช่องอื่นแล้วแหละ โดยเฉพาะคอมเมนต์นี้นะคะ ที่เข้ามาคอมเมนต์แอดก็จะต้องแขวนคอมเมนต์ของคุณ คือการที่คุณไม่ได้จิ้นคุณทิมพิธากับหม่ามี้แอฟทักษอรไม่ผิดเลยค่ะ มันเป็นเขาเรียกอะไร มันเป็นประชาธิปไตย รักใครชอบใครก็จิ้มจิ้นคนนั้น ก็เข้าไปดูคลิปคนนั้นไปอวยกันนะคะ อย่างแอดเนี่ย แอดก็อวยหม่ามี้แอฟทักษอร แต่การที่คุณพิมพ์ว่า เสียงข้างมากของผู้หญิงลูกผู้หญิงคือคุณจุดๆๆนะคะ ไม่ใช่หนูแอป คำนี้ค่ะที่ไม่ชอบคือ คุณพิมพ์ว่า แอฟทักษอรเป็นมือสองเนี่ย คุณพิมพ์เหมือนจะเหมือนจะแบบว่า ดูติดติดดูขัดขัดดูแบบพิมพ์ตกหล่นนะ อ่า อะไรเนี่ย เสียดสะอิดสะเอียนเหรอ คุณจะพิมพ์พิมพ์คำนี้เหรอคะ เอียดเอียน ค่ะ คนที่ชอบมือสอง คุณคะ ผู้หญิงที่แต่งงานแล้ว เลิกลากับสามี คุณใช้คำว่าผู้หญิงมือสองเหรอ คุณดูถูกด้อยค่าผู้หญิงด้วยกันเกินไปไหม คุณเกิดมาในในครอบครัวแบบไหนไม่ทราบ นี่มันเป็นแบบว่าเป็นคำพิมพ์ที่แบบไม่น่ารักเลย ถ้าคุณจะพิมพ์ว่า เอ่อ เชียร์พ่อส้มกับคนนี้มากกว่า อยากให้เขามีครอบครัวที่อบอุ่น แค่นี้ไม่มีใครว่าคุณเลย แต่คุณมาพิมพ์ประมาณนี้ หาว่าแอฟทักษอรเป็นมือ เป็นมือสอง ไม่ใช่มือที่สอง หรือผู้หญิงที่แต่งงานแล้ว เป็นของมือสอง คุณคิดอย่างนี้เหรอ อืม ไม่น่ารักเลยนะ เปลี่ยน mindset ใหม่นะคะ ผู้หญิงทุกคนมีคุณค่าในตัวเอง บางคนโชคดีเจอรักแท้ตั้งแต่การแต่งงานครั้งแรก บางคนก็ต้องหากันจนเจอ จะกี่คนก็ไม่ใช่มือหนึ่งมือสองมือสามทั้งสิ้นค่ะ ทุกคนมีศักดิ์ศรีมนุษย์ด้วยกันนะคะ เพราะนั้น คุณพิมพ์ไม่น่ารักเลยบอกตรงๆ ไม่น่ารักจริงๆ ว่าด้วยเรื่องความจิ้นของพ่อส้มแม่ส้มอ่ะเอ้ยพ่อส้มแต่ยังไม่ใช่แม่ส้มนะคะ เอาจริงๆแล้วหม่ามีแอฟทักษอรก็ค่อนข้างจะ ตอบเคลียร์ชัดหลายครั้งนะคะว่ากับคุณทิมเนี่ยก็เป็นเพื่อนกันจริงๆ เป็นเพื่อนกันมานานแล้ว คุณทิมเองก็ตอบตรงกับหม่ามีแอฟทักษอรนะคะ ทุกคน อันนี้แอดเชื่อว่าทั้งคู่ต่อให้ไม่ได้เตรียม ต่อให้ไม่ไม่ได้เตรียมก็ตอบตรงกัน แต่ว่า สิ่งที่แฟนคลับ เอฟ ซี หลายคนแบบว่าขึ้นเครื่องบินเจ็ต พายเรือสปีดเอ่อเอ่อล่องเรือสปีดโบ๊ทกันเลยสำหรับคู่นี้เพราะว่า ล่าสุดที่คุณทิมมารายการโหนกระแสนี่แหละแอดเชื่อว่ามันมาจากภาษากายของคุณทิมใช่ไหมคะทุกคนมันมาจากความเขิน คือ บอกว่าเป็นเพื่อนกันแต่ภาษากายของของพ่อส้มเนี่ยคือแบบ เขินหนักมาก คือเวลาพี่หนุ่มถามเกี่ยวกับประเด็นการเมือง ตอบแบบว่าฉะฉาน ตอบแบบเห็นภาพแบบว่าสไลด์หนึ่งสองสามสี่ห้าเข้าใจทุกประเด็น แต่พอพี่หนุ่มนะคะแซวแล้วก็ถามเกี่ยวกับหมอมีแอฟทักษอร ความเลิ่กลั่กมันมาทันทีแอดว่าจุดนี้แหละจุดนี้แหละที่ทำให้แฟนคลับ เอฟ ซี พากันจิ้นนะคะเพราะว่าพ่อส้มมัน ไม่รู้นะมันคือคือเขาออกอาการอ่ะทุกคนจะออกด้วยอาการด้วยด้วยเพราะว่าพ่อส้มเองก็ในฐานะเพื่อนก็ปลื้มหมอมีแอฟทักษอรอยู่แล้วเป็นทุนเดิมหรือเปล่าเราไม่รู้ หรือเพราะด้วยแรงเชียร์ของคนรอบกาย ก็เลยทำให้พ่อส้มเนี่ยมีหัวใจหวั่นไหวขึ้นมาอันนี้ก็ไม่รู้นะแต่เท่าที่แอดดูก็คือทุกคนมันมันมันมีอะไรที่แบบว่า พิรุธอึกอึกอักอักติดคงติดขัดกันหลาย หลายประเด็นจริงๆแล้วพ่อส้มนี่อาการหนักจริงๆนะ อาการหนักในที่นี้คือมี เขาเป็นคนที่ พอพี่หนุ่มยิงคำถามเกี่ยวกับการเมือง ตาเขาจะ จริงจังตอบแบบซีเรียสทันทีแบบตึ๊กตึ๊กตึ๊กเนี้ยแต่พอถามถึงแบบมีแอฟทักษอรปั๊บ มันก็ ร่างของคุณทิมพิธากลายเป็นร่างผู้ชายธรรมดาคนหนึ่งที่แบบ มีความเขินมีโอ้ยมันไม่รู้อะทุกคนมันก็ดูน่ารักใช่ไหม ส่วนคุณหมอมีแอฟทักษอรเนี่ย ความนิ่งเขาเยอะคนเนี้ยยังแกะไม่ออกนะคะตัวแอดเองก็ยังแกะไม่ออกว่าแบบ เอ๊ยยังไงยิ่งคุณแพทณปภานะคะแชร์ข่าวสาวสตรองมาปล่อยโป๊กว่าได้ข่าวว่าคุณแอฟทักษอรไม่โสดแล้ว ยังไง คนนั้นเป็นใคร แล้วพอเรามาฟังคำสัมภาษณ์ของคุณทิมบางสิ่งบางอย่างมันก็ทำให้พวกเราแบบ แอบจับพิรุธนะทุกคนคือทำไมต้องพูดว่า ยังไม่ได้เตรียมกันคุณแอฟพูดยังไงก็อย่างนั้นแหละเอ๊ะหรือว่าการที่ปฏิเสธมาตลอดว่ารู้จักกันมานานเป็นแค่เพื่อนกันนี่คือเตรียมกันตอบคะ คือมันตีความได้หลายอย่างมากสำหรับคู่นี้คือมันก็น่ารักดีอะทุกคนสำหรับกระแสการเมืองที่มันเครียดแบบนี้นะมาเจออะไร มุ้งมิ้งงุ้งงิ้งเออมันก็ดีต่อใจนะคะทุกคน เทปเมื่อวานเนี่ย ถ้าเพื่อนๆถามแอดในฐานะที่แบบว่าตามหมอมีแอฟทักษอรมานานก็ ก็มองว่าคุณทิมพิธามีพิรุธนะ แต่แอดก็ยังบอกเลยว่าน่าจะยังอยู่ใน friend zone แต่น่าจะเป็น friend zone ที่มันค่อนข้างจะพิเศษนิดๆนะ เออ เขาว่าอย่างนั้นนะ หมอมีเองก็ดูแบบ ตอนที่ดูที่ดูไลฟ์นะคะที่โพลิพัสเขาปล่อยคลิปมา ตัวหมอมีเองก็มีความแบบ คุณทักษรนะเขามีความดุนะเขามีเขามีแบบว่าเหมือนดู ดูไลฟ์ไปแล้วหน้าเขามันเหมือนแบบ เหมือนแบบคุมเชิงเหมือนอย่าหลุดนะพี่หนุ่มอย่าพี่หนุ่มอย่าขุดจนแบบจนคุณทิมหลุดนะอะไรอย่างเงี้ยทุกคนคือแบบ คำตอบที่บอกแอปตอบยังไง ผมก็ตอบตามนั้นยังไม่ได้เตรียมกัน อ้าว แล้วถ้าแอฟทักษอรตอบว่า ก็คุยกันค่ะก็ตามนั้นใช่ไหม ว่ามันดูแบบมันดูเหมือนแบบเออก็ดูเป็นพ่อทิมพ่อทิมให้เกียรติหมามีแอฟทักษอรนะในมุมในมุมของแอดนะคือคือแบบ เอาตามที่หมามีแอฟพูดเลยหมามีแอฟจะตอบยังไงคุณทิมก็เอาตามนั้นมันมีความให้เกียรติซึ่งกันและกันอยู่นิดๆนะทุกคนมันมีความที่แบบว่า ยังไงดีล่ะนั่นแหละอืมคือไม่ใช่แบบหมามีพูดไปอย่างคุณทิมพูดไปอย่างอะไรอย่างเงี้ย คือคุณทิมก็แบบง่ายๆเลยเอาตามเอาตามมามีติดต่อให้มาออกรายการพี่หนุ่มอืมก็มา เพื่อนๆได้ยินใช่ไหมที่บอกว่าเขาคิวทองมากหาคิวเขาไม่ได้เลย ซึ่งคิวพิเศษพิเศษเนี่ยเขาล็อกไว้ให้พี่หนุ่ม แล้วใครเป็นคนติดต่อให้ หม่ามีแอฟทักษอร และสิ่งหนึ่งที่แอดเชื่อว่าหลายคนที่เชียร์คือความที่ทั้งคู่นะคะเป็น คุณพ่อคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวทั้งคู่ แล้วลักษณะการเลี้ยงลูกคล้ายกันมาก คือแอฟบอกว่าไม่ให้น้องปีใหม่ดูละคร แทบจะไม่ให้ดูเลย ส่วนคุณทิมก็พูดเห็นไหมคะว่าไม่ให้ ก็คือพอละครพอละครแค้นมานะมันจะมีฉากรุนแรงก็คือต้องเอาลูกเข้านอนไม่ให้ลูกดูปิดตาทุกคนเขามีความคล้ายกันมากคู่เนี้ยจริงๆนะ ถ้าถ้าเขาจะเปิดใจกันสิ้นสุดทางเพื่อนจริงๆก็ให้เป็นเรื่องของอนาคตจริงๆก็แอดเนี่ยเชียร์เต็มที่แหละนะ ไม่มีการที่แบบว่าไม่เชียร์ความที่แอดเป็นด้อมของมามีแอฟทักษอรนะทุกคน คนไหนก็ตามที่เข้ามาแล้วทำให้มามีแอฟทักษอรมีความสุขเราก็เชียร์เพราะว่าเราเป็นด้อมที่แบบว่าแม่ว่าดีเราก็ว่าดีตามอ่ะเออ โอเคนะคะเนาะไม่ใช่แค่แอดจับผิดนะเพจต่างๆโอ้โหขนาดแบบดราม่าแอดดิกเนี่ย ก็ยังแซวอ่า เรื่องเล่าเช้านี้ของพี่สรยุทธ์ก็หยิบจับมาแซว มนุษย์ตุ๊ดเพจต่างๆ โอ้ยทุกคนดาราเดลี่ เอาเป็นว่าคนแซวคนจิ้นคู่นี้ค่อนข้างจะเยอะนะ เยอะมาก ไปเป็นไปในแนวทางที่แบบเออดีทั้งนั้นเลยนะคะ ส่วนละครของมามีแอฟทักษอรเนี่ยขออัปเดตนิดนึงนะคะ รู้สึกว่าคดีรักร้างคิวที่หนึ่ง ก็เริ่มเปิดแล้วนะคะ ไม่รู้ว่าแค่ไปดู location หรือว่า ถ่ายแล้ว เพราะว่า fitting เนี่ย fitting ไปแล้วเรียบร้อย แอดเชื่อว่าละครเรื่องนี้น่าจะปังอีกเรื่องนะคะ ส่วนหารักด้วยใจเธอ ใครที่รอความจิ้น ของพี่หยิน กับน้องเชน นนกุล แอฟทักษอรก็ คือ เห็นมามีบอกว่ามันน่าจะ on air พร้อมๆกับเมืองจีน แล้วเขาก็เลยเหมือนแบบเหมือนเขาโพสต์ไว้ว่าเดือนนี้วันที่ ยี่สิบสี่ กรกฎาคมเนี่ย จะ on air แต่ เราก็ยังไม่ได้เห็นความเคลื่อนไหว ยังไม่ได้เห็นว่า จี เอ็ม เอ็ม ที วี โปรโมทแล้วอะทุกคนมันก็เลยแบบ แอดยังหาข่าวให้ทุกคนยังไม่ได้นะคะ เพราะฉะนั้นช่วงนี้นะคะ ก็พายเรือจิ้นพ่อส้มแม่ส้มไปก่อนนะ ส่วนใครที่เข้ามาดูช่องแอดแล้วยังคิดว่าจะคอมเมนต์ด้อยค่าแอฟทักษอร แอดจะเอาคอมเมนต์ของคุณมาแขวนนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าไม่รักไม่ชอบก็ไม่ต้องคอมเมนต์ง่ายนิดเดียวค่ะ นะคะ โอเคเจอกันคลิปหน้าจ้า บ๊ายบาย